สวัสดีครับก็มาพบกับช่องเทโรกราฟเรื่องราวใหญ่ๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่าง Kamen Rider Garen King Form หรือการเปิดเรื่องราวบทใหม่ของ King Ohger ผมก็ได้ทำการนำเสนอกันไปแล้วในคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกเรื่องที่น่าสนใจในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับเรื่องแรกกับ spin-off จาก Kamen Rider Geats Desert Grand Prix Bonus Stage ตอนที่สามที่มีชื่อตอนว่ารับจ้างสารพัดหนึ่งวันของลูกพี่มิจจี้หลังจากผ่านการแข่งไปสองรอบเราก็ได้ผู้ชนะของ Desert Grand Prix Bonus Stage ก็คือมิจินากะนั่นเองในตอนที่สามนี้เราก็จะได้พบกับเรื่องราวที่ความปรารถนาที่สองของมิจินากะเป็นจริงวันหนึ่งเมื่อมิจินากะได้ตื่นขึ้นมาเขาไม่ได้อยู่ในจุดพักของ Desert Grand Prix แต่อยู่ในห้องทำงานของร้านรับจ้างสารพัดมิจี้เนวิเกเตอร์ซารามิด้วยเหตุผลบางอย่างเธอมีหน้าตาเหมือนกับซาระพี่สาวของเควะซารามิได้ปรากฏตัวต่อหน้าของมิจินากะที่กำลังสับสนยินดีด้วยมิจินากะสั่งคุณได้เป็นผู้ชนะของ Desert Grand Prix Bonus Stage อย่างงดงามดังนั้นความปรารถนาที่สองที่อยากจะได้ร้านรับจ้างสารพัดได้เป็นจริงขึ้นมาแล้วมิจินากะโต้แย้งว่าเขาแค่เขียนว่าอะไรก็ได้ลงในความปรารถนาที่เขาต้องการและก็ไม่ได้บอกว่าเขาต้องการร้านรับจ้างสารพัดสักหน่อยแต่ซารามิก็ไม่ยอมฟังเด็กสาวที่มีชื่อว่าทันที่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอมีหน้าตาเหมือนกับเบโรบะได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกว่าเธอเข้ามาสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ร้านรับจ้างสารพัดมิจี้และได้เริ่มเรียกตัวเองว่าเป็นเลขาของเขาแม้จะดูน่าขัดใจแต่มิจินากะก็ได้เริ่มรับคำขอร้องต่างๆของร้านรับจ้างสารพัดคำขอร้องได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งจากเควะเนองแล้วก็เอสคำขอร้องรูปแบบไหนที่กำลังรอคอยมิจินากะอยู่และเรื่องราวในอดีตของเขาที่ไม่มีใครรู้ก็คือสำหรับตอนพิเศษนี้ก็จะมาพร้อมกับ Kamen Rider Geats Blu-ray Collection ชุดที่สามที่จะออกวางจำหน่ายในวันที่หกธันวาคมนี้ก็มารอดูกันเลยนะครับน่าจะมีอะไรสนุกๆกันอย่างแน่นอนถัดมาก็เป็นเรื่องราวของ Kamen Rider Gotchard กันบ้างกับข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยอิจิโนเซะโฮทาโร่ลูกชายของร้านอาหารครัวอิจิโนเซะนักเรียนมัธยมปลายปีที่สองแต่ในทุกๆวันเขาก็กำลังพยายามจะตามหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองหรือก็อชชาเขาได้เริ่มต้นการเดินทางในฐานะของนักแปรธาตุหลังจากที่ได้พบกับฮอปเปอร์วันเคมีรูปแบบตั๊กแตนภารกิจของนักแปรธาตุก็คือการตามหาเคมีและผนึกมันกลับลงไปในการ์ดพลังของมันจะกลายเป็นคู่หูที่แข็งแกร่งของนักแปรธาตุ Kamen Rider Gotchard Steam Hopper การแปลงร่างด้วยการกัดช้างโคของการ์ดสองใบฮอปเปอร์วันและสตีมไลเนอร์เป็นร่างฟอร์มพื้นฐานของ Kamen Rider Gotchard มีอาวุธก็คือ Gotchard Gun ที่สามารถใช้พลังของไรเคมีการ์ดได้ด้วยการสแกนแต่ละฟอร์มของ Kamen Rider Gotchard สามารถเปลี่ยนร่างเป็น Wild Mode ได้ พลังของเคมี่และรูปร่างจะถูกแสดงออกมาเด่นชัดกันยิ่งขึ้นคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดแมดไพเลส Wild Mode เกิดจากการใช้การ์ดแมดวิลและไพเลสทำการกัดช้างโคกัน มีความคล่องตัวและพลังอันมหาศาลคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดอาพาเรสเกโบแปลงร่างด้วยการกัดช้างโคของไรเคมีการ์ดอาพาเรบูชิโดและสเกโบสต่อสู้ด้วยอาวุธรูปแบบธนูก็อชชาโทเนโดคุโรงาเนะสปาน่าผู้จบการศึกษาจากเรนคินอะคาเดมี่และเป็นนักแปรธาตุระดับ A บวกที่สามารถรับมือได้กับทุกสิ่ง เขามีความขัดแย้งกับโฮทาโร่ในด้านจุดยืนของเคมี่และกลายมาเป็นคู่แข่งในการสะสมเคมี่เขาจะใช้ไรเคมี่การ์ดแมดวิลใส่ลงไปในวาวรัชเชอร์และแปลงร่างเป็นนักรบที่มีชื่อว่าวาวลาดวาวลาดชุดเกราะเสริมพลังที่สปาน่าสร้างขึ้นด้วยตนเองด้วยการติดตั้งไรเคมีการ์ดลงไปที่วาวรัชเชอร์เขาก็จะสามารถใช้พลังของเคมีต่างๆได้สำหรับคำพูดที่ใช้ในการแปลงร่างของสปาน่าจะไม่ใช่คำว่าเฮนชินแต่จะเป็นคำว่าเทคโคที่แปลว่าเหล็กกล้ากันแทนก็น่าจะกักคำว่าเฮนชินไว้สำหรับตอนที่เป็นร่างไรเดอร์นะครับเมากำเคมี่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดเมากำได้จากการผสานรวมเข้ากับความชั่วร้ายของมนุษย์นั่นจึงทำให้ผู้จารึกมีกฎเอาไว้ว่าอย่าให้เคมี่เข้าใกล้หัวใจที่มีความชั่วร้ายและในภาพนี้ก็คือคามาคิริเมากัมคุโดรินเนะเพื่อนร่วมชั้นของโฮทาโร่ที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันเธอมีชีวิตเหมือนกับเด็กมัธยมแต่เบื้องหลังของเธอก็คือนักเรียนแห่งเรนคินอะคาเดมี่รินเนะกำลังตามหาพ่อของเธอคุโดฟูกะผู้ที่ทรยศโลกแห่งการแปลธาตุแล้วก็ได้หายตัวไปเมื่อเธอทำภารกิจในฐานะของนักแปลธาตุเธอก็จะสวมใส่ชุดและแหวนรูปแบบพิเศษมินาโตะครูประจำชั้นของโฮทาโร่เบื้องหน้าของเขาก็เป็นชายวัยกลางคนที่ดูน่าเบื่อแต่เบื้องหลังของเขาก็คือนักแปรธาตุที่ทำงานในฐานะของอาจารย์ของเรนคินอะคาเดมี่เขาคอยชี้นำนักเรียนที่อะคาเดมี่เพื่อสะสมเคมี่เรนคินอะคาเดมี่สิ่งที่อยู่เบื้องล่างย่อมเหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องบนและสิ่งที่อยู่เบื้องบนย่อมเหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่างเพื่อสร้างปาฏิหาริย์อันเป็นหนึ่งเดียวด้วยการกล่าวคำพูดนี้ก็จะสามารถเปิดประตูและเดินทางเข้าไปยังเรนคินอะคาเดมี่ได้หนึ่งในความน่าสนใจของตรงนี้ก็คือคำกล่าวนี้ถูกอ้างอิงมาจากจารึกมรกตของแอร์เมสทริสเมกิตุสก็คงพอจะคาดเดากันได้ว่าคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดก็น่าจะมีเรื่องราวของตำนานแน่นๆไม่แพ้กับคาเมเดอร์เซเบอร์กันเลยถัดมาอันนี้ก็ไม่ใช่ข้อมูล Official นะครับแต่ผมก็ได้ไปอ่านเจอเรื่องราวที่น่าสนใจกับการตีความสัญลักษณ์ของเรนคินอะคาเดมี่ว่าแต่ละส่วนมีความหมายอย่างไรกันบ้างส่วนแรกตัวอักษร เอ ยู เอ ยู ก็เป็นสัญลักษณ์ของทองในตารางธาตุนั่นเองซึ่งการสร้างทองจากวัตถุดิบต่างๆก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเหล่านักแปรธาตุทองก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ในการแปรธาตุด้วยรูปไฟ ที่กำลังให้ความร้อนบีกเกอร์ก็คือขั้นตอนในการแปรธาตุและก็เป็นส่วนที่เชื่อมโยงไปยังวิชาเคมีในยุคปัจจุบัน ถัดมาสัญลักษณ์ในการแปรธาตุที่สื่อถึงอากาศในการแปรธาตุนั้นสัญลักษณ์ของอากาศค่อนข้างมีความเชื่อมโยงกับพลังชีวิตสัญลักษณ์ลูกศรที่เป็นกิมมิคหลักของ Kamen Rider Gotchard ซึ่งหัวลูกศรก็ทำการชี้ขึ้นสื่อไปถึงทิศเหนือที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตความรอบรู้และความเชื่อมโยงกับเทพเจ้าการสวมแหวนที่นิ้วกลางสื่อถึงความรับผิดชอบพลังความสมดุลและจิตวิญญาณรูปร่างของมือก็กำลังทำเป็นสัญลักษณ์ของศิลานักปราชญ์หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการแปรธาตุวงกลมที่เป็นเหมือนกับรูปไข่ในการแปรธาตุไข่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตหรือภาชนะที่สามารถเปลี่ยนเป็นชีวิตได้ปีกที่มือของนักแปรธาตุก็อาจจะสื่อถึงพลังในการแปรธาตุอาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากพระเจ้าพอรวมๆกันแล้วสัญลักษณ์ของ Renkin Academy ก็เป็นการสื่อถึงความรับผิดชอบที่จะใช้การแปรธาตุสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์หรือถ้าอ้างอิงจาก setting ในเรื่องก็คือเหล่าเคมีนั่นเองก็ย้ำกันอีกรอบนะครับว่าตรงนี้เป็นแค่คนตีความมากันเฉยๆอาจจะตรงหรือไม่ตรงกันก็ได้แต่ปกติแล้วสัญลักษณ์ต่างๆในเรื่อง Kamen Rider ก็มักจะมีความหมายแฝงกันแบบนี้แหละและนี่ก็เป็นเรื่องราวเก็บตกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างตอนพิเศษของมิจินากะอยากดูกันไหมและ Kamen Rider Gotchard จะเต็มไปด้วยตำนานเหมือนกับ Kamen Rider Saber หรือไม่ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ